เก้าหลุมนะครับ ก็ ของ Wayo แต้มออกมาได้สอง under อยู่ที่ สามสิบสี่ ส่วนชุดเดิม <laughs> อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ก็มันผลมาเกิดเกิดจาก tee off หัวไม้หนึ่งเนี่ย ระยะมันได้เพิ่มสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ หลาโดยโดยประมาณเฉลี่ยแต่ละหลุมนะครับทำให้ อ่าเราอะ approach โดยใช้เหล็กเนี่ยสั้นลง แล้วในตัวของเหล็กของ Wayo เองอะ ถ้าเทียบกันระยะเท่ากันเนี่ยใช้เหล็กสั้นกว่าเบอร์หนึ่งอยู่แล้วด้วย ก็เท่ากับว่ากำไรไปถึง สองถึงสาม เบอร์ เป็นอย่างน้อยก็คือ สอง เบอร์ อย่างถ้าจะขึ้นอย่างหัวไม้ชุดเดิมขึ้นด้วยเหล็กห้าเนี่ย อย่าง Wayo ก็ขึ้นแค่เหล็กเจ็ดเอง
เอากี่ไม้คะ
ด้วยที่ว่าไอระยะหัวไม้หนึ่งเนี่ยมันมันไกลกว่าอยู่แล้ว
หมู สี่สิบห้า
ส่วนหนึ่ง แล้วก็เหล็กที่ตีได้ไกลกว่าชุดปกติด้วยซะมันก็เลยเป็นผลให้ทำให้ approach เนี่ยมันง่ายขึ้น ตรงขึ้น ยัง
ราดแต่ลูกชิ้นไป
เอาง่ายๆหลุมสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือ อ่า Wayo ได้ด้วยหัวไม้สองออกมา ขึ้นแค่เหล็กเจ็ดส่วนชุดเดิม tee off ด้วยหัวไม้สามขึ้นด้วยเหล็กห้าก็
เอาไหมคะหมูสับกับต้มยำ
เหล็กห้ากับเหล็กเจ็ดก็รู้อยู่แล้วว่าเหล็กห้ามันตียากกว่าเหล็กเจ็ดแค่ไหนนะครับ หลุมสิบห้า ก็คือหัวไม้อ่า Wayo หัวไม้หนึ่งเนี่ยไกลกว่า ไอหัวไม้ชุดเดิมอ่ะอยู่ยี่สิบหลา ก็ทำให้ใช้เหล็กเนี่ยลดลงไปได้สองเบอร์ ก็ทำให้การ approach เนี่ยมันมันง่ายขึ้น